ที่ได้มาเปิดคอร์สล้างพิษกายสลายพิษใจก็เพราะว่าตัวเอง ได้หายจากโรคที่ตัวเองเป็นเมื่อก่อน แม้แต่นั่งสมาธิอย่างนี้นั่งไม่ได้เลย มันติดหมดเลยคิดว่าเราคงนั่งอะไรไม่ได้ละ เพราะมันปวดไปหมดเลยคนมาจับนี้หน่อยมันหายใจไม่ออกเลยใครจับขาเนี่ยมันวิ่งถึงชนหัวใจตึ๊บเลย แล้วแปลกมากนะ พอได้ทำสูตรล้างพิษกายสลายพิษใจได้เนี่ย ดีขึ้นดีขึ้น ทำครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามเห็นผล เมื่อเห็นผลนี่ก็เลยคนอื่นก็เป็นเหมือนกันป่วยเหมือนกันก็เลยเอาละ ตัดสินใจสร้างห้องน้ำตอนนั้นแรกๆประมาณห้าห้อง ทำห้องน้ำคนมาประมาณยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดคนก็แบ่งกันเข้าห้องละห้าคนบ้างอะไรบ้าง นะ ก็เริ่มทำมา คนก็เริ่มมาเรื่อยมาเรื่อยก็ทุกวันนี้ก็ทำห้องน้ำประมาณ นะยี่สิบกว่าห้อง นะเพราะฉะนั้นการต้อนรับ คนที่มาเข้าคอร์สก็ประมาณยี่สิบกว่าคนเพราะว่าไม่อยากให้แต่ละคนเข้าในห้องเดียวกันให้เข้าคนละห้องห้องเพราะบางคนต้องรีบเข้าห้องน้ำเพราะทำดีท็อกเนี่ย วันละสามเวลา หลังจากมาเข้าคอร์สเนี่ยตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็น เราจะไปรอกันก็ลำบากก็เลยให้ห้องให้ห้องห้องมันไปเลยเพื่อทำความสะอาดของดูแลห้องของตัวเอง ห้องล้างพิษกายสลายพิษใจค่อยแล้วค่อยไปดูเอาทีหลัง ส่วนที่ทำแล้วเนี่ยได้ประโยชน์อันใด เพราะว่าคนที่ทำแล้วจากเคยเป็นโรคมะเร็งขั้นที่สี่ นะ ก็มีหลักฐานยืนยันให้เห็นเป็นตัวเป็นตน นะผู้ชาย บางคนก็อยู่คลองประโดชื่อว่าชาญ นั่นหมอบอกว่าหกเดือนเสียชีวิตตอนนี้แกมาล้าง ก็หายดีแล้วตอนนี้ก็ไปทำงานอยู่ที่ฉะเชิงเทรา ส่วนแม่หมอนที่อยู่ผ่านศึก นะเป็นแม่ของ โยมเลียมโยมเลียมก็ คนนั่นแหละอยู่ที่ผ่านศึกกันแหละ หมอก็บอกว่าหกเดือน นะ ตายเพราะเป็นมะเร็งขั้นสี่ก็มาทำอยู่นี่ห้าเดือนกลับไปหายทุกวันนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่เลยยกตัวอย่างให้ฟังเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งขั้นสี่ก็หาได้แล้วคนที่ เป็นโรคธรรมดาเป็นโรคนะ รมโรค น้ำเหลืองโรคไวรัสบีเนี่ย ก็ประมาณเจ็ดครั้งก็หายเพราะฉะนั้น โรคต่างๆหายไปหลายคน แต่คนจะเชื่อไม่เชื่อก็ต้องมาพิสูจน์ด้วยตนเองนี่ก็เล่าแนะนำ บอกข่าวที่ว่าเมื่อเราดีขึ้น นะก็เปิดคอร์สนี้มาส่วนคนที่มีศรัทธาก็มาส่วนคนที่ ยังไม่เชื่อยังไม่มีศรัทธาพอก็ไม่มา อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่า นะ นานาจิตตังเพราะฉะนั้นคอร์สนี้จึงคิดว่า คอร์สตัดเวรตัดกรรม เป็นคอร์สล้างพิษมหัศจรรย์เพราะฉะนั้นคอร์สตัดเวรตัดกรรมเพราะฉะนั้นคนที่หมดเวรหมดกรรมแล้วจะแม้นไม่มีใครชวนใครบอกก็มาเจอเองโดยเฉพาะบางคนเนี่ย มากับพี่ชาย พี่ชายรู้จักพระอาจารย์ก็มาหา พอมาเจอล้างพิษกายสลายใจอ้าวเป็นไรไม่บอกพี่บอกว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยทำไปเลยบางคนทำแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงดีอย่างนี้เป็นต้นแต่บางคนที่ยัง มาไม่ถึงหรือยังมาไม่ได้รู้นาน นะ ก็ยากที่จะมาได้จนกว่า วิบากกรรมนั้นจะลดน้อยลงโดยเฉพาะโยมก้องโยมก้องนี่ก็อยู่คลองคลองบุหรี่เนี่ยคลองบุหรี่ก็อยู่แถว นั่นแหละแถวท่าเกษมเรานี่แหละใกล้ๆอำเภอเมืองเนี่ยคลองบุหรี่ แกก็ป่วยมานานแล้วแกก็ถือใบโบชัวไว้ เป็นปีนะแกก็ไปรักษาจนทำไม่หาย สุดท้ายแกก็มาที่นี่หายเพราะมาที่นี่หายก็ ไปชวนพี่ชวนน้องชวนบ้านชวนเพื่อนบ้านชวนใครมานะเพราะกล้องอยู่บ้านคลองบุรีนี่ก็มีตัวตนเห็นว่า ป่วยเป็นยังไงและหายเป็นยังไงทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ อันนี้สาเหตุหนึ่ง แต่ก็อย่างว่าบางคนก็อาจจะ ลางเนื้อชอบลางยาก็ได้นะ ก็มาทำที่นี่มันดีขึ้น นะแต่บางคนทำแล้วอาจจะนะโอ้ยไม่หายหรอกอะไรก็อาจจะมีบ้างนะแต่คนที่มาทำแล้วส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้า ดีขึ้นแทบทุกคน นะก็เห็นว่าเป็นบุญเป็นกุศล เราทำแล้วให้คนอื่นได้ดีขึ้น เราก็ดีใจกับเขาด้วยก็ขออนุโมทนา เจริญพร